อยู่อยู่อยู่บนเวทีเขาก็สนใจตอนนั้นเขาอยากจะหาเขาอยากทำโปรเจกต์บาซูนะฮะคือก็ได้เดบบี้กับพี่โจอี้แล้วก็อยากจะหาผู้ชายเพิ่มหนึ่งคน
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็มาเจอผมที่ที่ผมร้องเพลงอยู่
ค่ะ
ที่ฮอลลีวูดเขาก็สนใจก็เลยให้นามบัตรมาแล้วเข้าไป cast
ค่ะ อืมค่ะจริงๆแล้วตอนที่เราเข้าไป cast ตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราได้ชัวร์ๆเลยไหมเพราะว่าเรามีพื้นฐานในเรื่องการร้องอยู่แล้ว
คือคือเขาแค่บอกว่าเขาอยากได้นักร้องที่พอเต้นได้ร้องได้แล้วออกอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยเราก็ที่เราร้องเป็นอาชีพเราน่าจะแต่ก็หวังห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ ค่ะ อืมคือยังไม่ยังไม่กล้าหวังมากคือกลัวเดี๋ยวแบบไม่ได้ขึ้นมาอะไรแบบนี้
ก็มีหวังนะ ใช่เพราะว่า โอ้คนไป cast เยอะมากผมเข้าไปรอในสิบโมงเช้าได้เข้าอัดตอนหกโมงเย็นนะครับ
อืม อืม
ก็ไปรอนานจนช่วงนั้นกดดันมากคนเขาเยอะมากหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะและจากที่เราเป็นมือสมัครเล่นพอเราได้มาเป็นแบรนด์โอ้โหตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นบอยแบนด์ที่ดังมากๆเหมือนกันเออไม่ถึงกับบอยแบนด์สิเพราะมีสาวอีกหนึ่งสาวเออ
ใช่ ใช่ไม่เหมือนใคร
แต่ก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าเออได้รับความนิยมมากๆถ้าพูดถึงเรื่องเพลงต้องเพลงเต้นเพลงอะไรต้องมาทางนี้เลย
ครับ ครับ
รู้สึกไงบ้างคะเขาได้มาเป็นบาซู
ตอนนั้นทำด้วยด้วยการที่ไม่ได้คาดหวังนะครับอย่างผู้ใหญ่ก็ทำเพื่อแบบเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบประสบความสำเร็จตัวเราเองเราก็รู้ว่าโปรเจกต์เนี้ยเขาทำเป็นพิเศษเพื่อจะต้อนรับเทศกาลปีใหม่วาเลนไทน์ตรุษจีนสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาแต่ปรากฏว่าก็เป็นที่ยอมรับของประชาชนในช่วงนั้นก็ก็รู้สึกดีแล้วก็ช็อกเล็กๆเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนที่เต้นเก่งขนาดนั้นนะฮะก็เอามาฝึกเอามาเอามามาซ้อมกันช่วงแรกก็กดดันเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืมค่ะจะว่าไปในบาซูเนี่ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ชัดเจนนะคะในเรื่องของทั้งร้องก็เพราะแล้วก็เต้นก็แบบโหเต้นเฉียบขาดมากไม่ว่าจะเป็นเดบบี้ก็เต้นเก่งนะแล้วทั้งเราทั้งสองคนสามคนเนี่ยเต้นเก่งกันหมดเลยคือเรามีการออกแบบท่าเต้นเองด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้โห ตอนนั้นเป็นพี่ผีนะพี่ผีไฮแจ็คนะครับก็ทุกคนจะรู้จักดีว่าถ้าวงการเต้นเนี่ยก็ต้องเป็นวงไฮแจ็คที่เต้นเก่งมากในตอนนั้นก็จะมีพี่ผีมาช่วยดูแลเรื่อง
อืม ค่ะ
choreograph ท่าเต้นให้เราตั้งแต่ชุดแรกเลย
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่ามาช่วยกันนะคะแต่พอพอชุดแรกแล้วก็มาชุดที่สองกับเพลง
ใช่ครับ
I Love You เมื่อสักครู่นี้เสร็จปุ๊บมีชุดไหนต่ออะไรยังไงอีกไหมคะ
ใช่ ก็มีอัลบั้มบาซูเต็มห้าอัลบั้มนะครับที่เมืองไทยแล้วก็ไปออกที่ไต้หวันอีกหนึ่งอัลบั้มเป็นหก
อืม โกอินเตอร์ด้วยอ๋อ
แล้วก็จะมีอัลบั้มพิเศษอีกสี่อัลบั้มเฉพาะบาซูนี่สิบอัลบั้ม
ค่ะ สิบอัลบั้มถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากก่อนที่แต่ละคนจะแบบเออแยกย้ายกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ผมพี่ก็ไปเรียนต่อฮะพี่โจอี้ก็ไปทำตอนนั้นพี่โจอี้มีเล่นละครมีเล่นหนังผมก็มาทำ
ค่ะ
Dance Army ต่ออีกหก ผู้ชายหกคนอีกสองอัลบั้ม
ค่ะ แดนอาร์มี่กับบาตูตอนที่เราไปอยู่ทั้งสองวงนี้แบบอันไหนมาแรงกว่ากันคิดว่า
อืม เอ่อที่จริงแล้วคือบาซูระยะการทำงานมันตั้งห้าปีนะครับก็แล้วเราก็ตอนนั้นคือคือเป็น
อืม
เป็นอะไรที่ใหม่เป็น sound ใหม่แล้วก็เป็นแนวใหม่ที่แบบเป็นไม่ได้ผู้หญิงล้วนให้ผู้ชายล้วนอะไรเงี้ย
ค่ะ มันโดนอ่า
ใช่ใช่ก็อาจจะต้องอาจจะบอกได้ว่าก็คงประสบความสำเร็จมากกว่านะครับตอนเป็นแดนซ์นี่คือเราอยู่ระยะสั้นๆด้วยนะครับผม
ค่ะ อืมแล้วพอมาเป็นเอ่อแดนอาร์มี่แล้ว คือมันทำให้การทำงานเราเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนยังไงคือถึงแม้ว่าจะเป็นวงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เปลี่ยนนะฮะอย่างเราก็ต้องกลายเป็นแบบว่าพี่ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นผู้ชายหกคนนะฮะจำนวนคนเยอะขึ้นการทำงานก็ยากขึ้นนะครับผมเพราะมันก็เป็นทีมที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นหายไปไหนมาคะ หายไปไหนมาคือจนถึงตอนนี้กับงานเพลงนี่ห้าปีเนาะ
ก็ ห้าปีจากการที่ห้าปีจากบาซูเจ็ดปีก็จริงๆแล้วก็พยายามพยายามที่จะออกอัลบั้มเดี่ยวนะฮะอัลบั้มเดี่ยวก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะฮะผม
อืม อืม ค่ะ
ก็ก็ก็พยายาม เก็บข้อมูลแล้วก็รวบรวมงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานในวงการบันเทิงบ้างเล็กน้อยประปรายลองไปหาประสบการณ์ดูครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่จะว่าไปนะคะข่าวหนึ่งที่ช็อกเหมือนกันเนาะที่แบบกำปั้นถูกลูกหลง
ใช่เมื่อปีที่แล้วถูก
อ่าแล้วก็ถูกยิง
ถูก จริงใช่ก็
อืมค่ะ
ก็เกิดแย่
เข้าที่ไหนนะคะ
ก็ตรงตรงตรงไปทะลุออกไปครับก็ยังในความโชคร้ายก็ยังโชคดีที่ว่ากระสุนไม่ทำงานไม่ได้แบบว่าเป็นระเบิดอยู่ภายในแล้วก็ทะลุออกไปยังทะลุออกไปก็ยังโอเครักษาง่ายแผลหาง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะอย่างตอนนี้คือเราก็โอเคกลับมาปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไร
ปกติครับปกติครับผม
ค่ะแต่ก็อาจจะมีร่องรอย
อาจจะมีรอยแผล
อื
<laughs> รอยแผลอะไรอย่างเงี้ยครับนิดหน่อย
มค่ะนอกเหนือไปจากนี้นะคะต้องบอกว่าสิ่งที่ได้รับผลกระทบอีกอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตของกำปั้นก็คือเรื่องของธุรกิจ
ใช่ก็
อืม
คือคือก็เริ่มมีธุรกิจเอ่อส่งออกเสื้อผ้ากับกับที่บ้านทำกับที่บ้านนะ
ค่ะ อืม
ก็ก็พอมีเรื่องเหตุบ้านการเมืองเนี่ยต่างชาติคือมันมันสะสมมาหลายปีนะฮะก็ทำให้ธุรกิจเราก็แบบว่าแย่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แย่ไปเลย
ก็ต้องก็ต้องเอ่อ
ตอนนี้ปิดเลยไหมคะ
ครับผมตอนนี้ก็ก็คือปีที่แล้วคือแบบว่ามีเรื่องราวต่างๆมากมายเราก็เหนื่อยด้วยแล้วก็สุขภาพตัวเองก็ไม่พร้อมด้วยแล้วก็
ปิดเลย ค่ะ ค่ะ
พอจะมาทำงานเพลงก็ต้องมีเวลาก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็เลยต้องหยุดหยุดทำแล้วนี้มาทุ่มงานเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วคอนโดที่แบบเป็นคอนโดของเรานะคะที่เราไปเราเราไปยืนตรงนั้นแล้วก็เกิดเจอลูกหลงมาในช่วงเหตุบ้านการเมืองที่ไม่สงบเนี่ยคอนโดนั้นยังอยู่ไหม
ใช่ ใช่ อยากจะขายมากครับเพิ่งซื้อมาเอง
<laughs> แสดงว่าตอนนี้ยังขายไม่ได้เลยเหรอ
ใช่เพิ่งอยู่เพิ่งอยู่ได้ไม่ถึงปีเองครับแล้วก็เกิดเรื่องเพิ่งซื้อมาเองครับตอนนี้ก็แบบยังไม่มียังไม่มีคนอยู่อะไรเงี้ยเราก็อยู่ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยู่
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องคงสักพักหนึ่งให้เรื่องมันเงียบไปแล้วอะไรเงี้ยคงจะประกาศขายอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะแล้ว อืม อืมแล้วคือเราต้องแบกรับภาระในเรื่องหนี้สินหรือเปล่าเพราะว่าคอนโดนั้นต้องผ่อนหรือเปล่า
อืมก็ใช่นะฮะก็ใช่เพราะเหมือนเราเราก็เพิ่งซื้อมาแล้วเราก็คิดว่าเออเราคงจะอยู่ตรงนี้ยาวอะไรเงี้ยอืมก็มันก็
อืม ค่ะ
ก็กลายเป็นเอออาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องสู้ต่อไปอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะก็อย่าเพิ่งท้อ
ก็ไม่ท้อไม่ท้อครับไม่
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยแบบว่าหันมาเอาเวลามาทุ่มเทให้กับเรื่องของงานเพลงนี่ก็เลยเป็นที่มาของการได้มาออกอัลบั้มเดี่ยว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ก็อย่างที่บอกปีที่แล้วผมเจอเรื่องราวต่างๆมามากมายนะแต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมโชคดีมากคือผมได้ไปเจอผู้ใหญ่คนหนึ่งนะฮะก็ช่วงหลังจากโดนยิงแล้วแล้วก็ไปเจอกับไปได้ไปช่วยงานกับ
เยอะ ค่ะ อืม
พี่ผู้ใหญ่คนหนึ่งชื่อพี่ศรีสุขรุ่งวิสัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปร้องเพลงแล้วก็เสร็จเราก็จะบอกดีเขาจะลากลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าเราเป็นไงโดนยิงเป็นยังไงก็จากข่าวเลยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้พูดคุยกันแล้วก็เอออยากจะทำอะไรต่อไปผมบอกตอนนี้ผมมีเพลงอยู่ทำมาจากเกาหลีอะไรเงี้ยแต่ผมไปเสนอแล้วมันยังไม่ยังไม่ได้ที่ที่เหมาะสมเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม แป๊บหนึ่งนะคะทำจากเกาหลี
ก็ทำกับร่วมงานกับจากเกาหลีใช่
อ๋อค่ะ
ก็คือได้มีเพลงมีของแต่ไม่รู้จะปล่อยที่ไหนอะไรเงี้ยนะฮะก็ไปเสนอกับอะไรที่ก็ถูกถูกปฏิเสธออกมาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เผอิญพี่สุเขาบอกแล้วงั้นเราเพลงให้เขาฟังหน่อยเงี้ยเขาสนใจอยากจะเปิดค่ายเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เอาเพลงเขาฟังแต่แรกเราก็คิดว่าเขาพูดเล่นๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
พอเพลงให้เขาฟังเขาบอกโอเคงั้นทำเลยเขาก็ส่ง ทีมงานของเขาเนี่ยมาคุยกับเรา
อืม
ก็ทำเป็นเรื่องราวแล้วก็ตั้งเป็นบริษัทคือพี่เขามีบริษัท
อืม อืม ค่ะ
เมโทรโปรมีเดียอยู่แล้วเราก็เป็นบริษัทลูกที่แยกออกมามาตั้งมาทำค่ายเล็กๆเลยผมร่วมบริหารด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ก็คือเราก็มาดูแลในเรื่องของการบริหารค่ายด้วยเพราะฉะนั้นถ้าให้เดานี่คือกำปั้นเป็นเบอร์แรก
ใช่ ใช่ ใช่ก็ใช่
เอ่อกับค่ายที่ชื่อว่า
เบ้ามิวสิก
เบ้ามิวสิกอ่า
ใช่ก็ผมก็คือตั้งว่าอยากจะให้อยากผมอยากจะทำศิลปินที่เป็นเกี่ยวกับเต้นอย่างเดียวเลย
อ๋อ
อ่าคือจะว่าเราก็คือจะชัดเจนในเรื่องของของทำทำเพลงแนวแนวเต้นแนว
ค่ะ
dance อย่างเดียวเลย
ทำไมถึงสนใจแนวเต้นอย่างเดียวอะคะ
ก็เหมือนมันมันคือถ้าเกิดเราจะทำอะไรที่เรารักนะฮะผมว่ามันเราต้อง
อืม
เราเราต้องแบบว่า รักมันนะฮะแล้วก็เราคุ้นเคยกับมันเนี่ยผมก็เกิดมาได้จากจากเอ่อเพลงแดนซ์เพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็รู้จักเราจากสไตล์เนี้ยฮะก็ก็ก็คิดว่าตรงน่าจะเหมาะกับเราใน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ งั้นแสดงว่าซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาจะต้องเป็น dance เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เต้นกระจายเลยเหรอ
<laughs> ก็เต้นก็เต้นนะฮะก็เต้น
เหรองั้นเดี๋ยวพี่ต้องคอยดูเวทีก่อนเลยนะว่าจะพอไหมจะตีลังกาจะอะไรหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> เออไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ไม่ถึงขนาดนั้นเหรอ
<laughs>
เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรากลับมาพูดคุยกับกำปั้นบาซูกันต่อนะคะและที่สำคัญแล้วมาดูโชว์ของเขากันด้วยค่ะกับซิงเกิลแรกที่ต้องบอกว่าใส่เป็นเต็มเหนียวเลยนะคะเพราะว่าเป็นอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตนะคะอ่ะสักครู่กลับมาค่ะ
ครับ ครั้งแรกเลย